วัสดีครับแฟน YouTube ของช่องหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับนะครับผมบอยศิริชัยนะครับเมื่อนี้กับภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะฮะคือการทำสัญญาเราจะดูแลเจ้าภาพถึงบ้านนะฮะ สมัยก่อนนะครับเจ้าภาพต้องมาหาหมอลำอยู่บ้านนะครับหรือจ้างผ่านสำนักงานแต่สมัยนี้ทันสมัยครับเราคุยกันโดยตรงนะฮะคันเจ้าภาพบ่สะดวกมาหาหมอลำนะครับหมอลำก็สิไปบริการพี่น้องฮอดบ้านเจ้าภาพเลยเมื่อนี้บ้านลาดใหญ่ครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับเจ้าภาพได้ คุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วจองวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุญประจำปีวัดพูนทรัพย์บ้านลาดใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ผมบ้างจากการแสดงนะครับก็จะไปทำสัญญาด้วยตัวเองเลยนะครับแต่ว่าคันมือใดนะครับผมติดงานก็จะมีผู้จัดการดูแลให้นะครับบริการเจ้าภาพให้นะฮะเดินทางมาจากมหาสารคามครับตอนนี้ถึงอำเภอแวงน้อยนะครับฮอดแวงน้อยละอีกประมาณบ่เกินสามสิบกว่ากิโลนะครับประมาณสามสิบกิโลนะครับก็จะถึงบ้านเจ้าภาพเดี๋ยวไปเบิ่งว่า ผม สิไปเว้ากับเจ้าภาพว่าจังใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องติดตามครับ เรียบร้อย ถึงแล้วครับแม่สวัสดีครับ แม่ ผู้เดียวเลยบอกครับ อ๋อ <laughs> ผู้ใหญ่ก็เก่าบ่ครับแม่ ผู้ใหญ่ก็เก่าบ่
แม่ว่า
ปีนั้นลูกกับมาล่ำบัดเฮานี่แม่นบ่ครับ
ไปรับวัดไหนพุ่นวัดบุรพาค่ะอันนี้วัดขุนทรัพย์
อ๋ออันนี้วัดพุ่นทรัพย์
หักเหมือนอ้วน
แม่นอยู่ลูกอ้วนขึ้น
จ้าแต่ที่บ่อ้วนนะ ผู้ใดที่เอาอันใดก็บ่เอาต้องเอาบอย ฉลองพัดยศเนี่ย
อ๋องั้นเป็นเป็นงานฉลองพัดยศบ่ครับ
จ้าฉลองพัดยศพระครูหลวงพ่อเราอายุแปดสิบแล้วล่ะค่ะ
แปดสิบ
จ้า
เป็นเพิ่งได้พระครูบ่ครับ
เราได้อยู่เราเป็นอันสุดท้ายแล้วแล้วเราที่ปลดตำแหน่งที่เนี่ยตำแหน่งเราที่ลง
อืมก็ก็เลยสิฉลอง
เอาผู้ใหญ่เอาเบิ่งคนรูปหล่อกัน
ดีครับ
ที่พ่อผู้ใหญ่ค่ะ
แต่ก่อนผมมาล่ำกระเบียบอยู่นี่ละ
เธอระเบียบ
สนามนี่
มาแบบนั้นบุญฉลองโบสถ์หลังเนี่ยที่เธอมาน่ะเออ
อ๋อแมนแมนแมนครับต้นต้นอันนี้หลายๆนี่ผมจำได้อยู่
เธอมาฉลองโบสถ์แล้วก็เธอมาเป็นบอยอยู่วัดบูรพาคุณเป็นบอยศิริชัยนะ
อ๋อครับ สี่ปีแล้วเนาะวัดบุรพา
จ้าปีนี้ได้นกวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
อ๋อยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ธันวาเนี่ยบ่
กุมภาพันธ์
โอ้ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ของของเขาวันที่เท่าไหร่ก่อนครับ
ได้นก วันที่ยี่สิบหก
มีนา
มีนาของเขาเนี่ยวันศุกร์
ครับเป็นวันศุกร์
จ้า
ครับ
โอ้หล่อขึ้นว่าบ่อยอะ
<laughs>
ตอนนั้นเธออยู่น้ำระเบียบมารับอยู่นี่มารับฉลองโบสถ์
แม่นครับผมอยู่ระเบียบปีปีหนึ่งหรือปีสองนี่แหละครับอยู่อยู่นี่ มาพร้อมแล้วแม่นบ่ครับ
พร้อมกันแล้วค่ะ
ครับ
ลูกเป็นผู้มีเลยค่ะ
ครับครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับพี่น้องตามมานะครับ ลาดใหญ่นี่ เป็นบ้านที่แบบฟังหมอลำดีอีหลีเด้ครับ
ฟังพ่อโซ่เดียว
แล้วก็ฟังสอดเศร้าบ่ลุกบ่หนี แต่ว่าคันลำบ่ดีกันนี้คือกัน
หลวงปู่หมอลำมาแล้วหลวงปู่
หมอลำเพิ่นมาเฮ็ดสัญญาแล้วครับหลวงปู่
หนาวเนี่ยหลวงปู่
งาน นั่นแหละครับ
ใช่
หลวงปู่นมัสการครับ สารคามครับ คณะหมอลำใจเกินร้อยแต่ก่อนมาครับพอระเบียบอยู่ตอนเป็นพระเอกระเบียบมาล่ำฉลองโบสถ์หลังนี้แหละครับ หลายปีแล้วประมาณแปดเก้าปีแล้วครับ
ครับก็ได้
ครับผม
มื่อนี้มื่อนี้มื่อนี้สิเฮ็ดไม่เฮ็ดสัญญาว่าจ้างนะครับหลวงปู่ ครับ เขียนเขียน
นี่โปสเตอร์หมอลำครับ ลำทำนองขอนแก่นครับ เมื่อวานอยู่อยู่ศรีสะเกษครับ
ก่อนอยู่วังเนาะสารคามจ้ะ
แม่นครับ มื้อนี้ว่างพอดีผมก็เลยได้มาเองคันคันโทรมือมีงานก็สิมีผู้จัดการมาครับ
อ๋อ
แต่อันนี้พอดีผมว่างก็เลยได้มาเอง เดี๋ยวว่าสิได้ไปสองบ้านแล้วสิไป แล้วนี่สิไปสีชมพูสิได้ไปบ่บูคำแล้ว
โอ้สิไป
มันก็ไกลดอกแกนี่ดีๆดูว่า
บ่ไกลหรอกครับร้อย
เนี่ยนะครับ
ไกลจ้าร้อยก็รู้
กว่าโล ร้อยกว่าโล
ครับ
ร้อยสามสิบโลยี่สิบสามสิบโลนี่แหละ ครับอันในมีเอกสารใดที่เดี๋ยว
เอาสัญญาออก
ครับ
เขียนเลยครับ
ไปรถ
ครับผม
เขียนรถครับ
พอลาบอย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนอยู่พี่เลยเนาะ
จ้า
เขียนเลยครับ
เอาเอาขอบัตรพอผู้ใหญ่นะครับ
ผมมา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 
บ่เอามาก็เอาของสันได้บ่
ได้ได้ครับได้ครับแม่
เออขันเจ้าบ่เอามาของสันผู้ใหญ่
เอา
ออกผู้ซอยแล้วเอาของเจ้าไปผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
มันมันจำมือนึงนะครับเนาะ
ได้ครับได้ครับ
มันจำมือนึง ครับหลวงปู่
หลวงปู่
เดี๋ยวเขียนสัญญา
มันนี่หลวงปู่มันนี่
วันวันที่ วันที่ยี่สิบหกมีนาคมหลวงปู่
ยี่สิบหกแล้วหลวงปู่
ยี่สิบหกมือหมอลำเล่นนะ บุญฉลองตอนจังหวัดพระยศฉลองกุฏิหลวงปู่
ได้พักได้ผ่อนเที่ยงของเที่ยว
ที่แรกที่เอาเดือนพฤษภาวันเกิดหลวงปู่พี่พี่น้องกับว่า
ก็ไข้แน่อยู่ครับได้ไปเรื่อยๆก็
พี่น้องกับว่าวันไก่แล้วก็
ว่าภาวนาว่า
ย่อลงมาแล้วไอ้หมอลำไอ้
ภาวนาว่าบ่ให้บ่ให้มีโควิดมากวนนี่แหละครับเนี่ยมันมันกำลังเสียนั่น
ครับ
อยู่จังหวัดสารคามอยู่อำเภออย่างคะ
อยู่อยู่ในมหาลัยเลยครับ อยู่มหาลัยเลยครับ
ลูกสาวคุณยายก็เรียนอยู่สารคาม
อ๋อครับ
ปีหนึ่ง
พ่อลูกขอไอ้โปสเตอร์นะครับ
ก็
เอออยู่อยู่อยู่บ่สวย
ก็ก็อยู่ในมหาลัยเลยเด้พ่ออยู่ขามเลียงเลยครับ
อยู่บ้านโนนแสวงเจ้านะ
อยู่บ้าน แม่นครับบ้านบ้านโนนสะแบงตำบลขามเลียงครับ ครับ มีข้าวสารนะครับที่เพิ่มเติมข้าวสารกับน้ำดื่มครับ ก็เป็นบุญเมิดบ้านคือเก่าแม่นบ่ครับบ่ได้แยกหมู่ฮึเฉพาะหมู่แปด
ก็เบิดบ้านนะครับ
เบิดบ้านน้ำกันนี่ละค่ะมันมีหมู่สามกับหมู่แปดแต่ว่าวัดเพิ่นน่ะมีสองวัด
วัดเฮามีสองวัด
อ่า
ให้แม่แม่เซ็นนำกัน
น้ำดื่มนี่ประมาณจากถังถังถัง
สามสิบก็ได้ครับ
สามสิบถัง
ถังถังสิบลิตรนี่แหละครับถังขาวเอามาเทเราให้เพิ่นเอาถังกลับขึ้นเลย
อ่า
ผมผมมีถังใหญ่รองรับ
ครับ สิได้สิได้สิได้สร้างรถเพิ่นมาไว้ซั่นนี่สิได้
ครับ
เจ้ามีถังรองรับอยู่แมันบ่
โอเคมีมีครับมีถัง
เอาเอาเอาสิสร้างรถเพิ่นมาเอาไว้เลย
ไอ้น้ำเผาเอามาให้เราเลย
เออน้ำเปล่า
โอเคเรียบร้อยครับ ผมสิอ่านวันวันนี้นะครับวันที่สิบหกธันวาครับหลวงปู่
อ่าอ่านเลยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับนาย ณัฐภูมิต่อเงินครับผู้ใหญ่บ้าน บ้านลาดใหญ่หมู่ที่แปดครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ว่าจ้างคณะหมอลำใจเกินร้อยไปแสดงในงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศครับ ในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากเวลาสามทุ่มฮอดสว่าง ครับเฮาเอาตะเว้นเป็นเกณฑ์เลยนะครับ
ครับ
ไปแสดงที่วัดพูนทรัพย์บ้านลาดใหญ่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ นะครับเจ้าภาพให้ข้าวสารสามสอบน้ำดื่มสี่สิบถัง
ครับ
นะครับ
อันนี้อันนี้มัดจำ
มาจำหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
ครับอ่าถ้า ขับหมอลำมาถ้ามันเกิด เกิดฟ้าเกิดฝนแบบเล่นบ่ได้เลยคือผมสิกลับมาเล่นให้ใหม่ มาล่ำให้ใหม่แต่ว่าคันมัน เล่นได้อยู่สมมุติมันเตะตกช่วงหัวค่ำสามทุ่มสี่ทุ่มมันยังเล่นได้อยู่เฮาก็ เลทเวลาไปได้ครับ
ก็จำเป็นแล้วเนาะเขาบ่รู้
ครับ
แต่ถ้า
บ่ถึงถึงเวลามื้อนั้นเฮาก็ต้องเอาที่มันลงเอยกันได้คือเก่าล่ะครับผมก็ต้อง
ครับครับ ค่อยค่อยคุยกันสมมุติว่าถ้ามันเป็นฟ้าเป็นฝนเบิดมือเบิดคืนก็ค่อยว่ากัน
ครับ
มัน
ครับ
เฮาเฮา
ก็จำเป็นแล้วจัง
แม่น
ค่อย
ซั่นแหล้วเนาะ
เฮาก็
ค่อยมาแสดงย้อนหลังให้กันเบิ่งช่วงใดก็ว่ากันไป
แม่นครับบ่บ่ยากผมหั้ง
หามือ
อยากเฮ็ดให้ถูกใจโดยเฉพาะลาดใหญ่เพิ่นจัด จัดประจำปีทุกปีอยู่แล้วเสียบ่ได้ นะครับอ่าเรียบร้อยครับเฮ็ดสัญญาบ้านลาดใหญ่นะครับพี่น้อง อ่าผู้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ชัยภูมิขอนแก่น นะครับหรือนครราชสีมาเตรียมตัวมาเอาบุญฟังหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้งนะครับงานฉลองสัญญาบัตรหลวงปู่นะครับหลวงปู่เพิ่นก็มา เป็นพยานในน้ำ <laughs> ครับเฮ็ดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าภาพผู้ใดอยากได้หมอลำผู้ใดมองหามหรสพสมโภชอยู่ในหมอลำใจเกินร้อยก็ยังมีมือว่างนะครับ ช่วงมีนาขนาดสิเหลืออยู่ประมาณ สองสาม มืออยู่นะครับ เมษาเหลืออยู่ประมาณ สี่มือนะครับ ติดต่อที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า สอง เก้า นะครับ หรือนี่เลยครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า สาม หก อันนี้เป็นเบอร์ใหม่ของบอยศิริชัยนะครับ ไปแล้วขอบคุณพี่น้องที่ชมคลิปครับ สวัสดีครับ